เห็นแล้วทำใจลำบากนะ ผัดไทย แต่ไม่ได้คนไทยทำส่งออกนะ Product of Vietnam <laughs> ข้าวคลุกกะปิ แต่ดันใส่ชื่อก็ Product of Vietnam เหมือนกัน แต่ทำเป็น fried rice ไทย fried rice ขนมเหมือนกันนะครับ เพียบ Product of Vietnam เห็นแล้วเศร้าใจ ทุกอย่าง เวียดนามเอาไปหมด Product of Vietnam ขนมจุ่ม ขนมจีบ น้ำ